สวัสดีค่ะวันนี้
ปากแดงเนาะ
<laughs> ทำไมนี่กล้องไม่แดงเลย เราก็มาถึงราชบุรีแล้วนะคะ จะเข้างานแล้วจะถึงงานแล้ว เหลืออีกประมาณ 1 กิโลจะถึงงานแล้ว วันนี้เราก็มากัน 3 คนนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ว่าทำไมเดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปบ่อยจังเลยคะ
แล้ว <laughs> ต้องหาเลี้ยงตัวเองค่ะ ไม่มีใครหาเลี้ยงแล้ว <laughs> จบไหม
กระจกกระจกตัว
<laughs> อยู่คนเดียวแล้ว
นั่นแหละ ถ่ายคลิปแบบนี้ก็จะทำตั้งนาน
รู้งี้กูไม่เลิกกับมึงหรอโอ้ยไม่ใช่
พูดไม่จบไม่สิ้นสักทีเลยผู้หญิงค่ะ
จะถึงแล้ว ตื่นตื่น คนขับรถเราก็สลบแล้วนะคะ นอนหลับเลย ขับรถค่ะเธอ อย่ามาหวานอยู่นี่นะ อิจฉาจังเลยค่ะมาเป็นคู่นะคะแล้วมาคนเดียว
มาหาเอาข้างหน้า
มาหาเอาข้างหน้าเหรอ
ดูอึดว่าอยาก
มีใครสนใจไหมล่ะ เดี๋ยว
ติดป้ายติดป้ายหอยก็มีใครสนใจหนูไหมคะ
ไม่ติดป้ายว่าโสดสิ
ไม่
เอ้า no
เอาเสร็จเลย มีใครสนใจหนูไหมคะ300ค่ะ
300 อะไร300
ถ้าหล่อนี่หนูให้ฟรี
ขอให้จะมีเถอะ
เอาบจ้าห้ามติดป้ายให้เธอ ใส่กระดาษลังนะ300ค่ะ300ค่ะ
น้องน้องน้องขายอะไรอีกล่ะ
ขายกี
สรอเป็นคนขับ พนักงานขับรถนะคะ
พอถึงไฟเลี้ยวเขาก็เลี้ยวน้ำคอเลยเขาต้องไปน้ำห้องนี้
ใช่ตรงนี้แหละ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ อู้รถหมูนี่ก็มา
เอาไม่มีมารยาทเลยรถหมู อีหลีไม่มีมารยาทเลย
ถ้าเขาเข้าไปในงานด่าเลยไหม โห
เขาไม่ได้เข้า
สวยมากเลย
สีเขียวเหรอ
ใช่ หัวยาว กำลังเข้างานนะคะ ถ่ายรถให้ดู ถึงแล้วคันนี้ <laughs> คนมอไซค์มาด้วย นี่ไง ที่เจออยู่ไฟแดงเมื่อกี้
เอออู่ช่างยุดหนังโคกำลังเฮ็ดเลี้ยวใหม่ๆเลย
โอ้ช่าง สีนี้น่ะสวย
สีบอลบ่สีขาวกับเพชรบ่สีเหลี่ยม
สีเหลี่ยม <laughs> ไม่รู้ มันจะออก อย่าหาทำ
อะไรครับ อะไรครับ
อะไรคะ ผู้บ่าวโบค่ะ
ต้องมาจอดด้านหลัง เนี่ยบังคับนี่เลยครับ ตรงเลยครับ เอาบังคับเลยนะตรงอย่างเดียว
ค่ะ
ไปนี้ไม่ได้เหรอ
ในนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เอาไม่ได้นะ
เรารถมาโชว์ค่ะเลย
หนู
เอารถกระบะมาโชว์
รถคันดังนะเนี่ย โอ้ยฟอย่อโอ้สมจอย
ไหน
ใช่
เอาเรา เขาให้เราเลี้ยวนี่ไม่ใช่เหรอเธอ
ขโมยข้างหลังแม่นติ
ตรงไปหลังสุด
อ๋ออ้าวเปิดกระจกยิ้มหน่อย เอา
บ่แม่น
ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้บ่ได้บ่เนาะ
นี่
เออไปซื้อของแต่งอีกคน
ถึงงานแล้ว ไปซื้ออะไรแต่งเหรอ
ดิว้าวว้าว
อ่ะจอดหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเรียกพี่ จอดจอดพี่คะ พี่คะ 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 พี่หยิกจังเลย หนูเรียกพี่ตั้งนานแล้ว หนูเรียกพี่ตั้งนานแล้ว
ก้อยเขาจอดเดี๋ยววะ
โห รถแห่ก็มานะคะ
ส่วนรวด
นี่แหละ <laughs> จุดประสงค์ที่เราต้องการ <laughs> มาเต้นรถแห่
ข้าวดองๆเลยเนาะ
ห้าวดองๆเลย โอ้
นี่โรเบนมาเลยครับ
ข้างหลังนู้นเหรอ
นี่ตรงนี้
ทำไมให้จอดไกลจัง
นั่น เหลือกก็เลยนั่งเขานั่งขาอยู่นั่นจ้า
โอ้ เยี่ยม
ซุ้มมือการ
ที่จอดรถเล็กอยู่ที่นี
ยัง่ไงพอดีเลย
คน
เอ้ยเขาถอย เขาจะถอยเข้านี่หรือเปล่าเธอ
9999
โอ้ย นอนบ่อิ่มเลย
ถึงแล้วเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะ ไปพร้อมแล้ว <laughs> นี่ก็ถึงงานแล้วนะคะ
เดี๋ยวย่างผู้เดียวไปจ้าเอา สั่งความมั่นใจ
เอาให้ย่างไปใส่เอา
ย่างผู้เดียวย่างเข้าไปงานผู้เดียว
ถึงแล้ว FC อยู่ข้างหลังเต็มเลย <laughs> ลงรถมาตะโกนเรียกอย่างดัง
เจ๊จ๋าไม่ใช่
ใช่ ปะ
เอาย่างผู้เดียวเป็นจะได้เอา
ไปทางไหนก่อน
ย่างไปเลยย่างผู้เดียว เอาสั่งความมั่นใจอย่าของ
<laughs>
ผู้เดียว
มา
ไปถ่ายรูปกับเพื่อนเนี่ยขอถ่ายรูปให้เขาเลย แต่ผมไม่ดังให้ผมถ่ายรูปด้วยได้ไหม
เขาไม่อยากถ่ายด้วย ขอถ่ายรูป FC เยอะเลย
นี่ครับ ไอ้เจ๊มึงก่อนดิ
มาดูแม่งมา พวกผมตาชื่นมื่นตอนนี้
สาวสาวไม่ห้าง
สาวไม่ห้าง
เจ๊ดิ
ถ่ายพี่ผมด้วยครับ
มาเลยมาดิ
เดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมส่งให้
อย่าถ่ายมันเลย
หนึ่งสอง
ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยไปถ่ายกูอ่ะ นี่เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวผมส่งให้พี่ใจเย็นหน่อย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถือเอา
พี่มีพ่อห้างมาแถวนี้ มีพ่อห้างบ้างไหม มีไม่ห้างแล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่มี เขามีเมียหมดเลย
โอ้ย
อ๋อ
แล้วเรียกไม่ห้างเรียกนะโอ้
เมียตายเมื่อกี้
เมียตายเมื่อกี้ครับ
ต้นข้าวเหนียวพุงเมื่อกี้เรื่องข้าวเหนียวพุง
พุ่งสวยใช่ไหม
พุงสวน เอ้ยอยากอาย ไม่คิดว่าเขาจะรู้จักเรา นี่ไงถึงอ่ะ อะไร เขาเรียกสาวไปห้างเต็มงานเลยอ่ะ มากับเพื่อนสาวนะ
ดูความงามไหลนะคะ FC จะเบื้องหน้าคอย
ใช่วันนี้เธอสวยมากเลยดู ถือให้ก่อนแป๊บหนึ่ง เสือกรองเท้า ถือเลยค่ะ
สั่นค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับกล้อง iPhone นะคะ หน้าสดๆนะคะ ความงามไหลย้อย มาห่อนนะ
เนาะ
อ้าวคือห่อน
ไม่ต้องใส่แมสเดี๋ยวมันจะหงำเดี๋ยวมันจะเป็นห้อยแมส
เจ๊แนนนะนั่นน่ะ แนนบอก สาวแนน บอกที่แล้วเห็นว่าอันไหนว่าจะสอยอ
เออเหมือนใช่ไหม
เสียท็อปด้วยนะ
รถจอดอยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ยลิขสิทธิ์
นี่ก็สิเลยเนาะหนังช่องวัน
ไปทางไหนล่ะ
คุณได้ไปทางคุณ
มีแต่รถสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันฝั่งโน้น รถเยอะมากเลย อยู่ที่ร้านอะไรแต่งนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดังดีมากเลย
ไปถ่ายพิตตี้จ้ะ
ไหน
นู่นไง สวยมากเลยนะ
ร้อนมากค่ะตอนนี้
เนี่ย กันชนเนี่ย แต่ไม่ได้เอามาค่ะ
มาถึงก็มาที่ร้านอะไรแต่งเลยนะคะ ส่วน ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแข่งรถนะคะ ไปยัง
บรรยากาศภายในงานโคตรฟินเลยอ่ะโคตรดีเลยอ่ะอยากบอกว่าดีดีดีปะ ดีปะดีดีปะ
<laughs> สนใจอะไรคะ ได้ยังอะไรแต่ง ได้ยัง
เขาไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ไปที่ร้าน
ต้องไปเอาที่ร้าน
พรุ่งนี้จะไปเหมา
ฮะ
อืม เขาหันมาหาเราเขาบอกนี่ไงของดีไหมดีไหม
นี่อย่างนะ
เขาหันมาไอ้คนนั้นบอกนี่ไงของดีดีไหม
อ๋อ เราจะพาไปถ่ายคลิป
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย
บรรยากาศดีมาก